Ariana Grande ซื้อเร็ว เราจะคิดซะว่าศัตรูคนนี้คือรัฐบาลนะครับผม เฮ้ย พอคิดว่านี่คือรัฐบาลน่ะ ตั้งแต่ตัดสินใจเปิด YouTube นะครับผม แล้วก็อัพคลิปแรกซึ่งเป็นคลิป cast เกม Fortnite นี่แหละ ลงใน Channel ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็คือปีกว่าแล้ว บ่ได้อัพคลิปเลย แต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วครับผม แล้วก็การกลับมาครั้งนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่ประจวบเหมาะพอดีที่ในเกม Fortnite เนี่ยจะมีคอนเสิร์ตออนไลน์หรือว่า Rift Tour อีกครั้ง ซึ่งในปีนี้คนที่จะมาแสดงนะครับผมก็คือ Ariana Grande แต่ว่าเอาจริงๆอะเราก็ไม่ค่อยได้ติ่งเขาเท่าไหร่หรอกนะ ก็นั่นแหละนะครับผม ก็ก่อนที่จะมีคอนเสิร์ต อ่า ช่วงวันที่ เจ็ด แปด เก้า สิงหาคมตามเวลาไทยนะครับผม ก็คือตอนนี้ในเกมเหมือนว่าเขาจะมีสกินของ Ariana Grande สำหรับ Rift Tour ครั้งนี้แล้วด้วย เดี๋ยวเราลองมาดูกันคร่าวๆ พรีวิวกันคร่าวๆก่อนดีกว่าว่าสกินเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เป็นการเหมือนเป็นการ prep ก่อนที่เราจะ อ่า ไปดูคอนเสิร์ตจริงนะครับผม เป็นยังไง ไปดูด้วยกันเลยดีกว่า ไปเลย โอ้ นี่ก็คือหน้าตาของ โอ้ อ่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกม Fortnite แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูสกินที่เขามีขายในเกมก่อนที่ทัวร์คอนเสิร์ตจะเริ่มต้นขึ้นเนาะ ไปที่ Item Shop กันเลย ว่าสกิน Ariana จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม อ่า อู้ ก็จะเป็นเหมือนภาพเมื่อกี้ที่เราได้เห็นตอนภาพดาวน์โหลดเนาะ ปีกมันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย ไหนดูตัว Ariana ก่อน อ่า เหมือนจริงๆ เหมือนเขาจะมี อ่า สองลุคใช่ไหม สองลุคก็คือเป็นอันนี้ Preview Style แล้วก็จะมีกระเป๋าน้องหมูนี่ด้วย นี่ดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆ แต่จริงๆอยากจะดูปีกอันเมื่อกี้มากเลยอ่ะ มันเอะอะ แต่เหมือน preview ไม่ได้ ว้า ก็คือแบบ เอาจริงๆ ไม่ต้องมีคอนเสิร์ตก็ได้แค่สกินอันนี้ก็คือน่าจะคุ้มแล้วนะ แต่มีคอนเสิร์ตก็ดีกว่า อ่ะ แต่จริงๆอ่ะตอนแรกคือลังเลเหมือนกันว่าจะยังไงดี จะซื้อหรือไม่ซื้อ แต่แบบ Ariana บอกไว้ไงว่า I want it I got it เราก็เลยลองซื้อไปเลยสิครับ
A few moments later.
ซื้อเร็ว การเสียเงินมันไวมาก ซื้อแล้วก็ใส่ไปเลยสิครับ ใส่มันให้หมดไปเลยครับ ค้อนนี่ด้วยครับ ลองดูกันเลย อ่ะนี่เปลี่ยนเป็น Ariana แล้ว วิว เพื่อนรู้สึกมันเอาจริงๆรู้สึกว่าชุดมันแบบ มันล่อตาล่อใจคนเหมือนกันนะคิดว่าน่าจะตายง่ายๆเลยนะ ลองมาดูกันหาที่ลงเดี๋ยวจะดูว่าปีกมันแบบว่าเอะอะขนาดไหนนะครับผมจิ้มลงไปอ่ะลงตรงนี้ก็ได้ใกล้ๆ โดดเลย เออ เปล่งลำแสงดูปีกปีกปีกเย้เค
เยี่ยวแตก ฉี่ราด
โอ้โห
ปิดออกมาเลย
เอาจริงคุ้มนะสำหรับใครที่อยากจะจอยอีเวนต์คอนเสิร์ตและอยากจะมีชุดแบบ Celebrate Ariana Concert นะครับผม หลังจากที่ชีวิตมันแบบว่าโหยหา Entertainment มานานนะครับผม ก็ลองดูกันได้ อย่างอย่างเฟี้ยวอะแต่คิดว่าถ้าคนอยู่ไกลๆเห็นเราน่าจะโคตรเด่นเลยนะ น่าจะตายเอาง่ายๆเป็นชุดแบบเอาจริงๆชุดล่อตีน ชุดล่อปืน โอ้อันนี้ไงเอายังพูดไม่ทันขาดคำมีคนยิง ไหนใครมากล้ายิง Ariana ก็มาเจอกันหน่อยดีครับมาเจอกันหน่อยดีครับมาเจอกันหน่อยดีครับมาครับ มันโดนโดน ยู เอฟ โอ ดูดไปแล้วเราหนีก่อน หมูนี่น่ารักว่ะเนี่ย เชี่ยโคตรโหดรู้โคตรโหดเป็นแบบมึงเป็น Ariana นะแต่ว่าแบบก็มาดิกูยิงอะไรเงี้ย โอ้โอ้ โอ้เอา โดน ยู เอฟ โอ ดูดนะครับผม เหมือนมันเป็นแบบ เอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะเขาส่งเรามาอีกที่หนึ่งก็ได้อยากให้กูไปที่ไหนก็ส่งมานะ ร้องเพลง Ariana หน่อยดีไหม I want it I got it I want it I got it thirty four thirty five เราก็ไม่ค่อยได้ติ่งเขาเท่าไหร่หรอกนะ นู่นนู่นเหมือนมีคนอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับ ได้ ข้างหน้าเกิดการปะทะ นี่ ก็เจอกันหน่อยดีครับ Ariana Kills ครับผม ก็มาครับ นี่ ไม่ใช่เล่นๆนะ skin ดีแล้วทักษะการเล่นของเราก็ดีขึ้นไปด้วยนะฮะ และสำหรับคอนเสิร์ต Ariana นะครับผมเดี๋ยวคลิปถัดมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศคอนเสิร์ต Rift Tour กันนะครับผม ต้องบอกเลยว่าเอาจริงๆแบบชีวิตโหยหาคอนเสิร์ตมากๆรู้สึกว่า เออขาด entertainment ไปเยอะพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาจริงๆถ้าเรามีรัฐบาลที่ดีนะการทำงานที่ดีนะทุกคนก็สามารถที่จะแบบ กลับไปใช้ชีวิตปกติได้ทำงานได้ เราจะคิดซะว่าศัตรูคนนี้คือรัฐบาลนะครับผม เฮ้ย
I know what I came to do.
พอคิดว่านี่คือรัฐบาลน่ะ นัดเดียว แม่งคนไปไหนหมดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเสียง เสียงอะไร เอาจริง โอ้ยเหี้ยเหี้ยมันดูน่ากลัวอยู่นะ โอ้ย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 กัดเปล่า กัดไหมครับ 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 หมา หมาครับ หมา โอ้ ไอ้เหี้ยกัดอีสัตว์เอ้ย น่ากลัว น่ากลัว ตกใจ เหมือน feel แบบเจอเอเลี่ยนอยู่ เฮ้ย เลือดเราลดด้วยอ่ะ เนี่ย โอ้ย มันกัดแรง มึงถ้ากูแบบ ชนะคนแต่โดนเอเลี่ยนกัดตายนี่น่าเกลียด โอ้ย อันนี้มันฮิลได้ไหมเนี่ย อ๋อ มันกินได้ อ่ะ ขอฮิลก่อน อ่ะ ก็ยังดี แล้วเดี๋ยวนะ คือกูแบบโดนเอเลี่ยนกัด ก็เลยยิงมันจนตาย แต่กินเนื้อเอเลี่ยน เพื่อฮิล งง ไปโชว์โหนสลิงดีกว่า โชว์ perform ชุด perform ชุด โหนสลิงกันไปเลยสิครับ นี่ มันขึ้นได้ไหม เฮ้ยเย้มันขึ้นลงได้ รอดอก็ทำไม่ได้นะครับแบบนี้ รอดอคือไปแล้วไปเลย กูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยเหี้ยเหี้ยใคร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 ครับ ใครครับ ใครครับ กันก่อนครับ กันก่อนครับ เดี๋ยวด้องครับ สร้างบ้านครับ มา สร้างเกาะแล้ว มา รัฐบาล รัฐบาล รัฐบาลครับ รัฐบาล อ๋อ มันมีคนมาลุมยิงเราด้วยอีกคนไง แต่ก็นับได้ว่าไม่น่าเกลียดสำหรับอันดับที่ สิบสาม นะฮะ และนี่ก็เป็นชุดของ Ariana Grande เป็นการพรีวิวคร่าวๆ โอ้ เหนื่อยใช้ได้ นับได้ว่าคุ้มค่ากับราคาที่ซื้อมานะครับผม แล้วก็วันนี้คงจะเท่านี้ แล้วเดี๋ยวคอนเสิร์ต Ariana Grande Rift Tour จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูในคลิปถัดไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ถ้าชื่นชอบหรือว่าเอ้ยใครที่อยากจะแบบว่าหาอะไรที่แบบบันเทิงใจพักผ่อนก็กดไลค์กด Subscribe ได้กดแชร์ได้นะครับผมช่อง potaeTOE นะครับ แล้วก็จะมีคลิป แคสเกม อ่า ตอนนี้ก็คงจะเป็น Fortnite หลักๆ แล้วก็อาจจะมีเกมอื่นด้วย หรือว่าใครที่เล่นเกม พี่ๆน้องๆคนไหนเล่นเกมอะไรอยู่ อยากจะชวนไปเล่นเกมก็ชวนได้เลย ตอนนี้ก็คือหาเกมเล่นอื่นๆอยู่เหมือนกัน ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ